ไป ให้ได้ชื่นมื่นชื่นใจ ขอให้ทีมงานเจ้ป้อมสั่งลุย จากเมืองกัน จงโชคดี 3 2 1 ไป สายตากล้องอย่าไปเอาทางคนบ่ตก
บ่แล้ว
บ่ต่างจาก แลนไปไว้ของเครือใหม่
ท้าวผาแดงนะครับท้าวผาแดงท้าวผาแดง ท้าวผาแดงนะครับ
ไป ครับ เบิ่งกันนะครับเบิ่งกันครับ ต่อสุดท้าย เดี๋ยวสองสามรอบ กับไฟที่บินสูงนะครับ บินสูงแต่ ข้อบ่สูง
ขอทีมงานน้องกัปตัน
น้องกัปตัน
โชคดี 3 2 1 ไป พื้นที่ที่ยังกับกำนัน
เขียว มีแค่ปุ๋ยยูเรีย3 กิโลเอง เขียวซับนี่
วงเล็บอ่าวแดง
สุสาการสั่งวงเล็บอ่าวแดงนะครับ
ลงสตา ทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานโชคดี
3 2 1 ไป
สลอได้จังหวะหนึ่งแล้วไปต่อเสย หลุดกันครับ โอ้โห เก่งครับ การ ผิดพลาด ผิดพลาด การช่าง เบิ่งการทำงานเบิ่งลำบนลำคอ ข้อโจข้อตัวดีมากๆนะครับ กำลังมา